สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel นะครับวันนี้พาทุกคนทัวร์บ้านหลังจากที่ซุ่มทำมาประมาณเกือบ หกเจ็ด เดือนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะเพราะว่ามันเหลือขั้นตอนเก็บเศษบางส่วนก็ต้องรอช่างแล้วก็บางส่วนต้องรอให้ผมว่างเพราะว่าส่วนมากผมจะทำเองเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็คือควบคุมเองผสมปูนเองอะไรเองทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะ อพอที่จะรู้ทุกๆเรื่องนะครับในเรื่องของบ้านหลังนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างและก็มีไอเดียยังไงก็จะมาเจาะจงอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ก็จะมาดูรวมๆกันก่อนเนาะนะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะก็หลายๆคนถามเข้ามาว่าเรื่องสีเรื่องอะไรต่างๆก็ผมก็จะแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอาแบบรวมๆไปก่อนก็ตอนนี้มีสนามหญ้าแล้วนะครับแล้วก็ตัวบ้านได้ทำการยกพื้นขึ้นมาสูงประมาณหกสิบเซนนะปูด้วยส่วนมากก็เป็นลายไม้นะเพราะว่าเราต้องการสร้างบ้านให้มันเป็นสไตล์มินิมอลนะครับมูจิมินิมอลก็มันก็จะออกขาวๆออกตัดด้วยลายไม้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นทั้งฝ้าพื้นแล้วก็ประตูไม้ประตูไม้ที่ทุกคนเห็นนี้ก็เป็นไม้ที่เก่าแก่มากนะเพราะว่าเป็นไม้ของคุณยายของน้องขวัญก็คือเรารื้อจากบ้านหลังเก่านะครับมาทำเป็นประตูพวกวงกบต่างๆนะครับก็จะเป็นไม้ก็ประมาณนี้นะครับตามที่คนเห็นลายนี้ที่เขียนก็คือเป็นลายพระเขียนให้นะครับเป็นตัวภาษาเขมรนะก็มันก็คงจะเป็นสไตล์ของแถวบ้านผมแหละนะครับขึ้นบ้านขึ้นอะไรก็จะมีการเจิมอะไรพวกนี้ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอเคตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ข้างในแล้วโซนแรกนะครับจะเป็นโซนห้องใหญ่ที่สุดก็คือเป็นห้องโถงเป็นห้องรับแขกซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็จะออกแบบให้เป็นสไตล์มินิมอลนะครับก็จะออกขาวๆนะครับแล้วก็จะมีตัดด้วยสีนะครับที่เป็นสีเขียวอ่าน่าจะเป็นสีเขียวแก่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับกว้างนี้นะครับอยู่ที่ห้าเมตรความยาวนะครับจากทุกคนจากท่านผู้ชมนะครับไปตรงนู้นกำแพงนู้นก็อยู่ที่สิบเมตรก็ออกแบบนะครับให้เข้ากับบรรยากาศสไตล์เหมือนเข้ามาเหมือนอยู่ในบาร์กาแฟอ่ะเออคือน้องขวัญเนี่ยเขาชอบกินกาแฟแล้วก็ตอนเช้านะครับก็จะมีที่ชมบรรยากาศนะครับซึ่งเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโซนตรงนู้นว่าตรงโซนตรงนู้นเป็นโซนอะไรโซนตรงนี้ยังอยู่ในโซนของห้องโถงนะครับซึ่งเป็นโซนบาร์กาแฟนะครับตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นยังไม่เสร็จนะเพราะว่ายังรอส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ข้างหลังก็จะมีซิงค์นะครับจะมีเคาน์เตอร์อยู่อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นไว้ใช้ใส่พวกภาพที่สำคัญที่สุดในชีวิตอาจจะเป็นภาพแต่งงานหรืออาจจะเป็นชั้นวางวางของสิ่งสำคัญอะไรต่างๆก็จะมีการวางระบบไฟเอาไว้แล้วก็จะมีชั้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีการนำไม้นะครับแล้วก็บูด้วยตัวลามิเนตนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็จะมาวางทับอยู่บนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดออก ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นเหมือนผมไหมนะครับก็คือข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นสระน้ำมีทุ่งนาแล้วก็ไกลๆนู่นก็คือจะเป็นภูเขาวิวค่อนข้างที่จะสวยมากๆตรงนี้นะครับก็ออกแบบเอาไว้อนาคตจะมีพวกที่นั่งนะครับนั่งสูงๆที่นั่งร้านกาแฟเออตรงนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับโซนตรงนี้นะครับก็หน้าต่างสองตัวนี้ก็จะเป็นบาน fix นะครับบานแบบเปิดไม่ได้นะครับจะ fix ตาย ในส่วนต่อมาก็จะเดินไปที่โซนห้องครัวกันนะครับผม โอ้ยขออนุญาตเปิดไฟ ปั๊บปั๊บ โอเคนะครับผมห้องนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าเมตรคูณสี่เมตร ห้าสิบ ตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นช่องใส่เครื่องซักผ้านะครับเพราะว่าน้องขวัญเนี่ยก็คือชอบซักผ้าก่อนตอนกลางคืนตรงนี้ก็จะมีตัวที่กั้นนะครับเพราะว่าเรามองจากห้องโถงเนี่ยก็จะได้ไม่เห็นเครื่องซักผ้านะครับก็จะมีผนังสูงขึ้นมานะครับปัดมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ได้ประมาณเดือนแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอุปกรณ์การทำครัวนิดๆหน่อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ห้องครัวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนกันนะครับห้องนอนของผมนะครับมีทั้งหมดอยู่สามห้องด้วยกันนะครับมีสองห้องน้ำสามห้องนอน ห้องนี้นะครับเป็นห้องเชื่อมต่อระหว่างห้องโถงแล้วก็ห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำด้วยนะครับจากที่สังเกตนะตรงนั้นก็จะเป็นบาร์กาแฟที่ทุกคนเห็นนะครับตรงนี้ก็ทางเดินเข้ามาเราก็เข้าห้องนู้นห้องนี้แล้วก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่อยู่ในห้องนอนหนึ่งคือเป็นห้องนอนหลักของผมนะครับส่วนสองห้องนี้นะครับก็จะใช้ห้องน้ำรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็แขกที่มาก็ใช้ห้องน้ำร่วมตรงนี้นะครับที่ออกแบบเอาไว้แล้วก็ตรงนี้หลักๆก็คือผมอยากจะ ทำเป็นตู้เก็บของสะสมหรือของอะไรที่เอาไว้โชว์นะครับคือไม่อยากจะเอาไว้อยู่ตรงห้องโถงเพราะห้องโถงมันไม่อยากให้มันรกนะครับอยากให้มันแบบสะอาดโล่งๆนะครับก็เลยแบบเอ้ยทำห้องตรงนี้ขึ้นมา ชืบ เปิดไฟแป๊บนึง ปั๊บ สีห้องเปลี่ยนเป็นสี warm ทันทีเพราะว่าผมใช้เป็นสี warm ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องนอนของคุณแม่และก็หลานๆนะครับเพราะว่าห้องนี้ก็จะใช้สำหรับเป็นห้องรับแขกแล้วก็อนาคตก็จะใช้เป็นห้องลูกนะฮะห้องตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบคูณ ห้าเมตรแล้วก็จะมีที่แหว่งนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม คือมันจะมีเหลี่ยมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยคือประตูห้องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับแต่วันนั้นคืออยากให้มันแบบเฮ้ยเปิดประตูเข้ามาเนี่ยมาให้มันมีมิติให้ที่มีที่วางของซึ่งไม่ใช่เปิดมาแล้วมาเจอเตียงนอนเลยนะครับเพราะว่าจะดีไซน์เตียงนอนไว้ตรงนี้นะฮะ นี่เตียงนอนไว้ตรงนี้นะครับเปิดประตูมาก็จะยังแบบเฮ้ยยังไม่เห็นที่นอนยังไม่เห็นอะไรนะครับให้มันมีลูกเล่นหน่อยนิดหนึ่งนะครับก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ ห้อง นอนสองนะครับก็ห้องนอนสองเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของ อุปกรณ์ช่างนะครับตอนนี้ก็คือ ยังบ้านยังไม่เรียบร้อยนะครับมันมีส่วนของหลายส่วนที่ยังไม่ได้ทำนะครับในตู้ พวกตู้ครัวนะครับอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้ติดนะครับอุปกรณ์บางตัวก็ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็ ก็ยังเป็นรกๆอยู่ โอเค มารอผมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ไม่ขยันย้ายกล้องหรอก <laughs> โอเค ทะเนนทุกคนตอนนี้อยู่ที่ห้องนอนหลักกันแล้วนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับในเรื่องของเตียงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อที่นอนก็เลยแบบต้องมานอนข้างล่างนะฮะข้างบนก็คือก็พอดีมันยังไม่เรียบร้อยด้วยเพราะว่าหนึ่งคือมันต้องตัดไม้พอดีผมซื้อไม้มาแล้วเพราะว่าเตียงเนี้ยมันไม่ได้ซื้อสำเร็จนะฝีมือของคุณพ่อเหมือนกันนะครับ เองทุกอย่างเลยนะครับดูลายไม้ต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบอุ้ยสวยอ่ะสวยจริงๆอ่ะ สวยจริงๆอันนี้ยอมรับซึ่งตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นก็คือผมจะทำเป็นมิตินะครับก็คือข้างๆเนี่ยจะมีโค้งอยู่ สองตัวนะครับตรงกลางก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่ทุกคนเห็นมีไฟนะส่องลงมานะครับสองข้างก็ข้างล่างตรงนี้บนหัวเตียงก็จะมีไฟที่เขาเรียกว่าไฟ warm ไฟที่อาจจะตอนกลางคืนอาจจะเปิดก่อนที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเราอ่านหนังสือหรือเราแบบดูทีวีนะครับก็จะปิดไฟทั้งหมดก็จะเป็นเหลือให้ไฟนี้นะครับมันก็จะส่องขึ้นบนมันจะไม่แยงตาเรานะครับถ้าเกิดเป็นไฟพวกนี้นะครับมันส่องลงล่างเนาะมันก็จะเออ เรานอนมันก็แยงตาจากเตียงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เอาไว้สำหรับวางทีวีอนาคตตรงนี้นะ่ะผมจะทำลักษณะคล้ายๆเป็นระเบียงสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาแขวนทีวีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเตียงอยู่ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะก็จะปูนะครับ ด้วยไม้ทำเป็นห้องนะทำเป็นตู้นะครับก็จะลักษณะคล้ายๆเป็น built-in นะครับเป็น built-in แล้วก็ทำอาจจะเป็นลิ้นชักเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ที่ออกแบบเอาไว้แล้วก็ที่ออกแบบ ใช้เป็นปูนเลยเนี่ยเพราะว่าอยากได้ความแข็งแรงแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือมันอยู่ ตรงห้องน้ำด้วยก็อยากจะมีอะไรที่มันกั้น นะครับกั้นในส่วนของห้องน้ำนะครับเรานอนเราอะไรต่างๆมันจะได้แบบเออความรู้สึกมันจะโอเคก่อนโอเคกว่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ ห้องน้ำอ่ะเข้ามาดูห้องน้ำก่อน อ่า มองแล้วนี่คือไม่ใช่ศิลป์แต่อย่างใด คือความยังไม่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำ built-in ตู้นะครับ ตู้ข้างล่างนะก็จะมีการ ปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อ่างล้างหน้าก็ยังไม่มีก๊อกน้ำ นะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นชั้น สูงขึ้นมานะครับ ตรงนี้เอาไว้วางของอะไรต่างๆเนาะ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ในห้องนี้นะครับก็จะทำการ ปูกระเบื้องนะครับ เต็มทั้งหมดเลย ปูกระเบื้องเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ความสูงจากพื้น ถึงข้างบน สามเมตรนะครับ สูงมากๆ <laughs> ห้องค่อนข้างโล่งนะครับ ค่อนข้างโล่ง แล้วก็จะมีในส่วนของที่กั้นนะครับ อาบน้ำอยู่ตรงนี้ เดินไปก็เดินไป นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ยังไม่มี นะครับ ยังไม่เรียบร้อยอะไรเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ชั้นวาง แล้วก็ฝักบัวอยู่ไหน อ้าว อยู่ด้านล่างนะครับ ซื้อฝักบัวตัวนี้มาไม่มีที่แขวนนะฮะ ห้องน้ำจะกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบยาว สามเมตร ชึบ ออกมาข้างนอกฟืบนี่ครับ นี่คือ ห้องนอน ห้องนอนของเราฟืบ เตียงนอนมีไม่นอนครับ นอนพื้นนะ อุปกรณ์สายฟงสายไฟยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้ผมเดินเองทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือไว้ลอยๆก่อน ไว้ลอยๆนะครับ ก็จะต้องรออินเทอร์เน็ตรออะไรต่างๆเข้ามานะครับ ก็เลย ค่อยทีเดียวเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมของห้องนอนนะครับผม มา โอเค ตอนนี้ ในบ้านก็รีวิวไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูตรงเฉลียงกันบ้างนะครับ ที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับพักผ่อนนะครับ นั่งชมบรรยากาศต่างๆนะครับผมมา โอเค ในส่วนของเฉลียงนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับ ระหว่างห้องโถงแล้วก็ตรงเฉลียงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะก็จะเป็นลักษณะให้แบบเป็นที่นั่งปูเสื่อ กินนู่นกินนี่นะครับ กับครอบครัวหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีวิววิวอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนพาทุกคนมาดูไป ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ออกแบบเอาไว้ใช้สำหรับ นั่งกินกาแฟอีกแล้วนะ ที่กินกาแฟเยอะมากๆนะ ก็ มันเป็นสไตล์ของ คือออกแบบตามไลฟ์สไตล์ของผมและกันของขวัญนะ คือเราใช้ชีวิตกับการกินกาแฟ แล้วก็เสพกับบรรยากาศ สองข้างฝั่งแล้วก็ชมรถวิ่งไปมาเอ้ยไม่ใช่นะครับชมบรรยากาศภูเขาอยู่นู่นนะครับทุ่งนาแล้วก็มีน้ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนั่งชมบรรยากาศ ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีการเพาะปลูกอะไรต่างๆอีกเยอะมากมายนะครับกดติดตามผมเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนปลูกผักไว้กินเองในบ้านนะครับ อ่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ อ่ะพามาดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้โซนข้างนอกนะ พามาดูโซนกว้างๆกันหน่อยนิดหนึ่งหลายๆคนคงดู กันเยอะแล้วแหละนะครับคงจะเบื่อที่ผมพามาถ่ายแค่โซนด้านหน้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่อยากจะแนะนำนะครับเพื่อความสวยของตัวบ้านนะครับก็คือนี่รางน้ำนะครับเป็นการทำซ่อนรางน้ำนะครับไม่ให้เห็นรางน้ำนะครับก็แถวๆกรุงเทพนะครับเขาก็ชอบทำกันนะครับผมก็เลยพาช่างทำเลยนะครับพาช่างทำนะครับทั้งตรงนี้นะครับนี่แต่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ใส่ไอ้นี่นะยังไม่ใส่ไอ้ตัวนี้ลงมาเพื่อให้น้ำไหลลงมานะครับตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยหนูน้ำออกจากทางนู้นนะครับแต่ มันทำให้บ้านสวยงามขึ้นจริงๆนะสำหรับการทำ ซ่อนรางน้ำนะครับพามาดูข้างในเฮ้ยพามาดูข้างหน้ากัน นะครับซ่อนรางน้ำยังไงนี่ มองข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมเป็นเหล็กอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เห็นหลังคาแล้วก็มันไม่ได้เห็นปลายตัว สันไทยนะครับอันนี้ก็หลังคาผมจะใช้เป็นเมทัลชีตนะไม่ได้ใช้เป็น ซี แพ็ค อะไรต่างๆนะเพราะว่า ซี แพ็ค มันหนักนะครับก็เลยใช้เป็นแบบนี่แหละตัวนี้ก็พอไม่ต้องไปถึงขั้นอะไรนะครับอันนี้คือภาพรวมๆของตัวบ้าน ไม่มีอะไร ภาพรวมๆเลย หน้าบ้านประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวบ้านนะครับก็ถือว่าเป็น รีวิวเกือบทั้งหมดของตัวบ้านนะครับก็จะมีโซนข้างหลังด้วยนะก็จะมีในส่วนของที่ผมรีวิวไปแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของโรงรถ ในส่วนของห้องน้ำนะครับสไตล์มินิมอลนะครับซึ่งราคาทั้งหมดนะครับที่ ใช้ในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับ หลายๆคนบอกว่าอีทำไมมันราคาแพงนะครับผมก็ไม่อยากจะเชื่อและผมก็ไม่อยากให้มันสูง ขนาดนี้นะเพราะว่าผมก็อยากจะประหยัดอยากจะสร้างให้มันแบบไม่ต้องใช้งบเยอะแต่ด้วยเรื่องของ ช่วงนี้มันวัสดุมันแพงมากๆนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายว่าทำไมมันแพงขนาดนั้นสำหรับบ้านหลังนี้นะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งเฉลียง โรงรถอ่าแล้วก็ห้องน้ำข้างนอกนะครับราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับบ้านหลังนี้ผมสร้างมากับมือก็มีทีมช่างผมทีมช่างของคุณพ่อมา ช่วยกันนะครับผมเป็นคนควบคุมงานทั้งหมดตั้งแต่ขุดหลุมเสานะครับผมก็ทำเองคลิปต่อไปผมจะทำการรีวิวนะครับให้ละเอียดกว่านี้นะครับแต่ละจุดในส่วนของระบบไฟในส่วนของการออกแบบว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับในส่วนของสีในส่วนของไอเดียการทำฝ้านะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงไงนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมคลิป อี พี การสร้างบ้านของผมเรื่อยๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นรวมๆนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์นะครับที่อยากจะ แนะนำนะครับเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับติดตามที่เพจวิถีไทบ้าน Channel นะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย